ก็คือตอนนี้ก็เราก็ได้มีการมาช่วยกันรวมแรงกันนะครับ สร้างบ้านให้คนชรานะครับ ก็มีอาสาสมัครหลายหลากหลายท่านนะครับ ที่มากับทีม OKD เราก็มาช่วยกันสร้าง บ้านตรงนี้ก็คนละไม้คนละมือนะครับ ตอนนี้ก็คือคนละนิดคนละหน่อยนะครับ ก็ ตอนนี้ก็หลากหลายท่านนะครับ ที่ขี่รถผ่านไปมาหลากหลายท่านก็มาเห็นก็มาช่วยก็มีนะครับ ก็ คือนานๆทีเราก็จะได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับ นี่ก็เพราะว่าบ้านตรงนี้ถูกล้มลงไปนะครับ ก็คุณยายก็ไม่มีบ้านอยู่นะครับ เราก็ได้รวบรวมคนมาช่วยนะครับ ก็จะสร้างเป็นหลังคาตรงนี้เล็ก ๆ นะครับ ให้คุณยายอยู่ได้แบบสบายหน่อยนะครับ พอดีก็มีสังกะสีก็เราก็ไปซื้อของมือสองมานะครับ ที่จะมุงเอาแบบพออยู่ได้นะครับ ท่านใดที่อยากจะมาช่วยเรานะครับ ก็มาได้นะครับ มาเที่ยวได้อยู่ตรงทุ่งกาดนะครับ อำเภอบางละมุงนะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับ วันนี้ก็กะว่าจะทำให้เสร็จให้เป็นโครงอยู่ได้วันนี้แหละครับกะว่าแบบทำแบบวันเดียวเสร็จนะครับ นี่ก็ช่วยกันนิดๆหน่อยๆคนละไม้คนละมือ ก็เดี๋ยวก็เสร็จแล้วนะครับ มาเที่ยวได้นะครับ มาเยี่ยมชมบ้านคุณยายได้นะครับ ก็โอเคเลยครับ
แล้วถูกก็ยังไม่